การผู้จัดการบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด ประเทศไทยจำกัด และคณะผู้บริหารทั้ง หก บริษัทพันธมิตร รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสิรินดานุชน้อย รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานแถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางธุรกิจ ระหว่างบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัด และพันธมิตรทางธุรกิจทั้ง หก บริษัท
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารจากบริษัทพันธมิตรทั้งหกบริษัทนะครับที่ให้เกียรติบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยได้ร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจในวันนี้นะครับ การทำธุรกิจไม่สามารถทำธุรกิจเพียงลำพังได้ ครับบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยเป็นบริษัทที่มีความชำนาญทางด้านของระบบนิวแมติกอัตโนมัติ แต่ในการทำธุรกิจปัจจุบันเราจำเป็นต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างพันธมิตรครับซึ่งทั้งหกบริษัทที่เราพิจารณานะครับได้ได้พิจารณาแล้วว่าเป็นบริษัทที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในเรื่องของระบบอัตโนมัติและเป็นผู้นำในธุรกิจในแต่ละเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการทำธุรกิจในวันข้างหน้าของเราทั้งรวม เอส เอ็ม ซี ด้วยก็จะเป็นเจ็ดบริษัทนะครับสามารถที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรค การทำธุรกิจซึ่งมีความยาก
วิดีโอนะครับ นะครับ ขอวิดีโอนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ในนามของบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยจำกัดผมดร.ปัญญาพลสุพรรณวงศ์กรรมการผู้จัดการ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเราในวันนี้ บริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยของเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบนิวแมติกอัตโนมัติมากว่า ยี่สิบห้า ปีในประเทศไทยแล้วนะครับเรามีส่วนแบ่งทางการตลาดมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นผู้นำตลาดนิวแมติกอัตโนมัติปัจจุบันกิจกรรมของเรามีทั้งการผลิตจำหน่ายอุปกรณ์นิวแมติกให้การศึกษาให้การฝึกอบรมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกับครูอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับในภาคการศึกษา
ไทย Energy Conservation จำกัดนะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพน้ำนะครับ ในการอนุรักษ์พลังงานและปรับปรุงคุณภาพน้ำ เราก็ใช้อุปกรณ์ซึ่งผลิตขึ้นโดยโรงงานเราเองนะครับ คือเครื่องกำเนิดโอโซน เครื่องลอยตะกอนนะครับ แล้วก็เครื่องดูดตะกัน ทั้งสามเครื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบลมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยเราก็ใช้อุปกรณ์ของ เอส เอ็ม ซี มาตลอดนะครับ
บริษัท Line Maker Engineering นะครับ ผมวรปัญญาสุธานภาพเป็น Technical Advisor ของ Line Maker Engineering นะครับ วันนี้เรามีความยินดีที่ได้มาร่วมเป็นหนึ่งในหนึ่งใน เอส เอ็ม ซี Partner นะครับในเรื่องของความร่วมมือ เซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับ ตัวบริษัท Line Maker เราเราเป็นบริษัท Engineering เราทำเครื่องจักรเราสร้าง process สำหรับโรงงาน
ผมสมศักดิ์เอมแจ้งครับในนามบริษัท เอส พี ที Powerman จำกัด บริษัทของเราทำธุรกิจทางด้านออกแบบแล้วก็ผลิตแม่พิมพ์สำหรับรถยนต์นะครับ ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็เป็นบริษัท เอส เอ็ม อี ไทยเล็กๆนะครับที่ต่อสู้ฟันฝ่ามาไม่ว่าจะเจอวิกฤตใดนะครับ ในวันนี้ที่ได้มาลงนามร่วมกับบริษัท เอส เอ็ม ซี ประเทศไทยเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ เอส เอ็ม ซี ได้คัดเลือกเราให้เป็นส่วนหนึ่ง
เฉลิมพรเมืองชั้นนะครับ จากบริษัท Mechanical and Food Process Engineering นะครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่า Mech Food นะครับ บริษัท Mech Food เองเนี่ยนะฮะเป็นบริษัทอุตสาหกรรมครบวงจรที่ดำเนินธุรกิจสร้างเครื่องจักรและรายการผลิตสำหรับอุตสาหกรรมอาหารนะครับ เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ
ไรกุลนะครับ บริษัทเทนอิเล็กทรอนิกส์ไทยแลนด์ก็วันนี้ยินดีเป็นอย่างสูงที่ได้รับเกียรติจาก เอส เอ็ม ซี มาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันนะครับ บริษัทเราทำชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มา ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ ก็ อยากจะบอกว่า เอส เอ็ม ซี เป็น product ที่ มีคุณภาพ
ผมในนามของบริษัท Energy Conversion and Management นะครับผม วิโรจน์ชัยเจียวครับผมก็ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความ ยินดีนะครับผมที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง เอส เอ็ม ซี นะครับ